สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม Channel YouTube คนแชร์หวยนะครับ วันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 64 ครับผม วันนี้ครับผมก็ได้หยิบเอาแนวทางลาวพัฒนาของซ้อสุมินะครับ มาแชร์บอกต่อพี่น้องอีกเช่นเคยครับ ก่อนจะนำพาพี่น้องไปชมแนวทางตัวเลขของซ้อสุมินะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อพี่น้องจะได้ไม่พลาดแนวทางในคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องท่านไหนครับ เข้ามารับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขด้วยนะครับ เพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พี่น้องมาเริ่มต้นดูแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของซ้อสุมิกันนะครับ จากกลุ่ม VIP นะครับ พี่น้องของแท้ 100% ครับผม วันนี้ครับซ้อสุมิให้วิ่งรูด 6 กับ 2 นะครับ วิ่งกับรูด 6 กับ 2 แล้วก็ตัวเจาะนะครับ เจาะ 2 ตัวมี 6 1 6 5 6 8 6 3 2 0 2 2 2 5 และก็ 2 4 นะครับ ตัวเจาะนะครับ ส่วนตัวเด่นครับซ้อสุมิให้ 63 กับ 24 63 กับ 24 นะครับ นี่คือเจาะตัวเด่นนะครับ อยู่ในวงกลมนะครับ ชุด 3 ตัวครับอยู่แถวล่างสุด วันนี้ซ้อสุมิให้ 7 6 2 7 6 2 นะครับ ชุด 3 ตัวของแนวทางซ้อสุมินะครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงปังปังกับตัวเลข แนวทางของซ้อสุมิในวันนี้นะครับ